อยากวัดอยู่เหมือนกันนะครับไหนขอลอง step ดั้งเดิมหน่อยได้แบบ step แบบไร้ความคิดไปเลยนะครับโอ้โหต้องเป็นเอสยามากันอยู่นะครับงั้นไม่เป็นไรขอลุกขึ้นมาแล้วคาราเต้ใส่โอ้โหแรงอยู่ทุกคนประมาณเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ผมว่าถอยจะดีกว่านะถ้าเขา warp มาตบหัวทีนึงโอ้โหแม่ง warp มาตบหัวเราจริงด้วยนะครับขอเล็งยามาแล้วขอขึ้นเลยก็แล้วกันนะติดสั่นไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ผมว่าเราอย่าไปยุ่งดีกว่านะครับผมว่าเรามาดึงธงด้านที่ของเราดีกว่านะครับดึงธงเสร็จแล้วเราก็จะรี skill 2พอดีแล้วเราค่อยหนีดีกว่านะครับผมโอเคปุ๊บดึงได้เรียบร้อยแล้วขอ dodge ออกมาก่อนดีกว่าโอเคได้ perfect dodge อย่างนี้ก็สวยนะทุกคนจะได้หนีรอดได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคขอแวะสักหน่อยนะ เอาละครับผมโอกาสทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ของ10เปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่ในเกมonepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกมonepiecebountyrush กันวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับนั่นคือตัวละครอย่าง S-ชาร์คตัวนี้นั่นเองนะครับผม <laughs> ซึ่งตัวละครมันก็เข้ามาสักประมาณ3-4 วันแล้วนะครับผมก็อาจจะมารีวิวช้านิดนึงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับตัวละครอย่าง S-ชาร์คตัวนี้ผมก็มีอยู่แค่เลเวล60 เองนะครับก็คือตัวเดียวเพียวๆเลยเนาะเพราะผมไม่ได้กะจะปั้นว่าจริงจังนะครับผมแค่เอามาสุ่มให้รีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะสำหรับ S-ชาร์คตัวนี้ก็จะเป็นสายวิ่งสีเขียวนะครับสำหรับตัวผมแล้วเอาที่ไปลองเล่นมานะผมคิดว่าตัวละครมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอันนี้ในมุมมองของผมเนาะเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นสายวิ่งที่ธรรมดามากๆเลยนะครับคิงแบบคิงล่างคิงล่างวิ่งอ่ะยังเก่งกว่าอีกซะด้วยซ้ำนะครับผมก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบหรอกแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว S-ชาร์คตัวนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็จะเอาไปรีวิวในอีเวนต์นะครับผม boost คุณสมบัติหรือว่าเลเวลเนี่ยอาจจะไม่ได้อัพนะครับผมก็คือจะเป็นตัวละคร pure ๆของเขาเลยเนาะไปวัดกับตัวละครอื่นเลยว่ามันจะเก่งแค่ไหนกันเชียวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะแค่มาอธิบาย skill แล้วก็อธิบายคุณสมบัติก็พอนะครับแล้วก็ลงไปดูในอีเวนต์กันเลยดีกว่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้เราก็มาดูกันที่ skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ skill ที่1นะครับคลื่นธรณีนะครับก็คือจะเป็นการใช้ผลแหวกว่ายของซินโยพิงนะครับในการแบบว่าเรียกดินขึ้นมาแล้วก็ซัดไปข้างหน้านะครับระยะมันเขียนว่าระยะไกลนะครับทุกคนแต่พอเอาไปลองเล่นจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณสักระยะกลางได้มั้งนะครับทุกคนมันคือมันไม่ได้ไกลอะไรเลยนะครับตอนใช้ที่แรกแม่งอย่างฮาเลยเว้ยคือแบบตัวละครเขาอยู่ประมาณระยะแบบไม่ได้ไกลมากเลยทุกคนแต่ว่า skill มันใช้ไม่ถึงนะครับแล้วก็สำหรับ skill นี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่มีผลเกิดสั่นด้วยนะครับแล้วก็คิดตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูด้วยเนาะก็คือ 10% ของความเสียหายนะครับผมแล้วก็โจมตีทั้งหมด3ฮิตเลยนะครับและพลังป้องกันของศัตรูเนี่ยก็จะลดลงถึง 20% ด้วยนะครับตัวข้อดีของ skill นี้ก็คือ cooldown มันแค่28วิเองนะครับผมก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่ทุกคนเอาแต่เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะพอลองไปใช้จริงๆแล้วนะ patch ปัจจุบันเนี่ยตัวละครกันสถานะมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะคือแบบว่าสาดไปปุ๊บแป๊บเดียวไม่กลับมาสวนเราแบบนี้เราก็หายได้เหมือนกันนะครับสำหรับ skill ที่2นะครับแหวกว่ายใต้พระสุธานะของพี่แกแม่งชื่ออย่างไทยเลยนะครับสำหรับ skill นี้ก็จะเป็น skill กดชาร์จนะครับเมื่อเรากดนะครับมันจะเป็นการมุดดินลงไปแล้วเราก็ยังจะสามารถเด้งเลือดด้วยนะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตเนาะแล้วก็เราจะลดความเสียหายถึง 70% เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น skill ที่เอาไปดันอีเวนต์กุญแจได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีความพิเศษอะไรอีกขอดูแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีลดด้วยนะเอ้ยไม่ใช่พลังโจมตีลดเวลาที่เราลุกขึ้นมาจากดินนะครับผมเราจะเป็นการสร้างความเสียหายให้ศัตรูด้วยนะครับผมจะสร้างทั้งหมด 4 ฮิตเลยนะครับผมแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 34 วิเนาะ skill นี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่สร้างความเสียหายให้กับผู้มีพลังผลปีศาจอีก 200%นะครับผมก็คือใครที่กินผลปีศาจเข้าไปก็เตรียมรับ damage เพิ่มเบาๆอีก 200%นั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill เนาะผมก็รู้สึกว่า skill มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรเลยนะสำหรับตัวนี้รู้สึกว่าเฉยๆมากสำหรับผมมันรู้สึกเฉยๆสุดๆเลยนะครับผมและการต่อมานะครับเรามาดูกันที่คุณสมบัติของตัวละครกันดีกว่านะครับก็คือคุณสมบัติแรกนะครับจะมีอมตะ3ฮิตเหมือนคิงร่างวิ่งเลยนะครับผมเวลาที่เราจับธงได้เนี่ยเราจะมีอมตะทั้งหมด3ฮิตนะครับผมก็คือจะกันสถานะกัน damage อะไรได้หมดเลยเนาะและการต่อมานะครับย่นเวลา cooldown ของ skill 1เร็วขึ้น 5% และฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อโจมตีศัตรูที่มีพลังผลปีศาจนะครับผมก็คือใครกินผลปีศาจเข้าไปเราจะรี skill 1เร็วแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับผมและการต่อมานะครับเมื่อโจมตีสิ่งมีชีวิตที่ศัตรูสร้างขึ้นมานะครับจะย่น cooldown ของ skill 1เร็วขึ้นอีก 5%แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 10 วิเลยนะครับก็คือพวกอูตะพวกมิโตทรีอะไรที่สร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยเวลาเราไปตีเนี่ยมันก็จะรี cooldown แล้วก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมและการต่อมานะครับหลังเกิด skill 2เนี่ยจะไม่เสียการทรงตัวไม่ล้มไม่โดนซัดปิวและยังไม่สามารถแสดงในและยังไม่แสดงใน minimap ด้วยนะครับก็คือเราจะหายตัวอารมณ์แบบรุจิร่างEX นะครับผมที่เวลาเขาเป็นร่างคนแล้วเลือดมากกว่า 70 หรือเปล่านั่นแหละมันก็จะหายตัวไปจาก map เลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีระยะเวลาที่กำหนดอยู่ด้วยเนาะแต่ว่าข้อแม้ก็คือหลังจากเราใช้ skill 2เท่านั้นนะครับทุกคนไม่ใช่เราหายตัวตลอดเวลาเนาะก็คือเราจะหายตัวแค่เวลาที่ไม่ใช่หายตัวพูดผิดไม่แสดงใน minimap ใน minimap เนี่ยแค่ตอนที่เราใช้ skill 2นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราก็มาต่อที่คุณสมบัติที่ 1 กันต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคุณสมบัติที่1นะครับความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้นถึง 50% และหายมึนงงเมื่อไม่มีพวกในเขตสมบัติของทีมศัตรูนะครับผมก็คือเวลาที่เราอยู่ธงเดี่ยวๆเนี่ยธงศัตรูนะครับเราจะดึงธงเร็วขึ้น 50% เลยนะครับแล้วก็ไม่แล้วก็หายมึนงงด้วยเนาะและการต่อมานะครับทำให้สถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูเนี่ยไร้ผลเมื่อโดนโจมตีจากศัตรูธาตุที่ได้เปรียบนะครับก็คือพวกสีแดงพวกสีขาวเนี่ยจะ ทำให้เราติดสถานะไม่ได้เลยนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะ และกันต่อมานะครับสำหรับคุณสมบัติที่2นะครับก็คือยกเลิกผลพารามิเตอร์ที่ได้รับนะครับแล้วก็ทำให้ผลพารามิเตอร์ที่ได้รับมาจากศัตรูเนี่ยไร้ผลไปด้วยนะครับผมความเสียหายก็จะลดลงถึง 50% เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า 70% ขึ้นไปนะครับก็คือเรามีลดความเสียหายด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้แล้วถ้าเรายิ่งเวลามุดดินเนี่ยที่มันลดไปอีก 70%เนี่ยกลายเป็น 120% โอ้โหตีแทบไม่เข้าแน่นอนนะครับผมเวลาที่เรามุดดินนะเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับย่นเวลา cooldown ของ skill 2เร็วขึ้น 50% เมื่อชิงสมบัติได้นะครับผมก็คือรี cooldown โคตรไวเลยนะครับถ้าเราชิงสมบัติได้เนาะแล้วก็ boost คุณสมบัตินะครับผมหายมึนงงเมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า 100% ขึ้นไปนะครับผมก็คือเวลาที่เราเลือดเต็มเนี่ยเราจะไม่ติดมึนงงนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครอย่าง S-ชาร์คตัวนี้เนาะสำหรับผมคิดว่ามันเป็นตัวละคร legend ที่ ไม่รู้สิ มันไม่ค่อยดูเหมาะกับเป็นตัวละคร legend เท่าไหร่นะก็อันนี้แค่ในมุมมองผมนะเวลาแบบอันนี้ก็ในมุมมองของเลเวล80 ด้วยนะครับผมยังไม่ได้ไปลองเลเวล100หรือว่าแบบพวกทีม sup หนาๆอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันจะเก่งไปกว่านี้ไหมเนาะตัวเท่าที่ลองเล่นดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย ว้าวเท่าไหร่นะสำหรับผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันในอีเวนต์กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด่านแรกก็เป็นด่านเดดโลซ่าเลยนะครับโอ้โหตัวด่านนี้เอาจริงๆแล้วสำหรับตัวละครอย่าง S-ชาร์คเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมเพราะตัวละครของเขาเนี่ยมันน่าจะเก่งกับพวก map ที่ไกลๆซะมากกว่านะครับแบบพวก map กว้างๆเนี่ยแบบเน้นไปเนียนเน้นแบบว่าศัตรูกลับมากันยากๆเนี่ยเพราะว่าตัวละครเขาน่าจะเก่งดีนะครับผมแต่ถ้าเป็นด่านแบบเล็กๆแบบเดดโลซ่าเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากนะครับทุกคนเพราะว่าศัตรูสามารถ warp มากระทืบเราเมื่อไหร่ก็ได้อะเนาะคือมันก็อาจจะเนียนยากนิดนึงนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเกมเริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เรียนรู้จากการสุ่มรอบที่แล้วนะที่ลองรีวิวดูผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ warp ไปธงหน้าบ้านศัตรูอู้นี่ขนาดไม่ warp ไปแม่งเดินมาใส่กูก่อนเลยอู้แล้วแม่งบุกมาอย่างนี้ชักจะเล่นยากนะครับงั้นเดี๋ยวเราผมขอไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะโอเคถ้าเราเจ็บๆแบบนี้เห็นไหมทุกคนสามารถแบบเด้งเลือดได้เรื่อยๆเลยนะก็สามารถแบบมุดดินแล้วก็เด้งเลือดได้เลยเนาะแล้วเราก็ดึงธงตรงนี้เลยก็แล้วกันนะก็เอาดิปานักสู้ทำอะไรไม่ได้อู้เมื่อกี้นึกว่าจะรอดแล้วเนาะไอ้ปานักสู้แม่งอย่างกวนตีนเลยนะเราโอเคแล้วก็ตายปานักสู้ไปแล้วงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับโอ้เปิดมาแม่งทรงอย่างเหี้ยเลยโดนปานักสู้ขย่ำตายนะครับโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวพี่ฆ่าแม่งเองนะครับโอเคมาเลยไหนขอดูดิจังหวะนี้ผมคิดว่าเราฆ่ารุจิได้ไหมแบบอยากลองดูเหมือนกันนะอู้แต่ว่าอุ้ยเขาชาร์จมาโอ้โหฟาดมาขนาดนี้พี่ไปเลยดีกว่านะครับโอเคเราไปหารุจิตรงนู้นดีกว่าเนาะโอเคปุ๊บมาอุ้ยโอเคโอเคเขา perfect dodge ได้โอ้ผมว่ารอสักนิดนึงอู้ปานักสู้โอ้โหไอ้เหี้ยกระเด็นมานี่เลยโอเคงั้นไม่เป็นไรขอฟาดไอ้เจ้าคนยักษ์มาก่อนเลยดีกว่านะครับโอเคได้ perfect dodge มาแล้วก็คาราเต้มนุษย์เงือกไอ้น้องโอ้โหต่างคนต่างกระเด็นเอาดิแล้วจังหวะนี้ธงนี้โอเคผมว่าเรามาดึงธงตรงนี้กันดีกว่านะเราไม่อยากจะบวกกับพวกคนยักษ์โอ้ยไอ้นี่อีกแล้วโอ้โหไอ้ปานักสู้นี่แม่งอย่างน่ารำคาญเลยนะครับโอ้แล้ว แล้วโรเจอร์ดันเข้าธงทันพอดีนะก็โอเคไม่เป็นไรงั้นก็คาราเต้เลเซอร์คาราเต้เลเซอร์โอเคถอยออกมาก่อนแล้วโอเคนะครับผมได้ perfect dodge แล้วก็ตีเขาล้มออกไปนะครับอู้ยังไม่ดึงธงอีกเหรอโอ้โหค่อนข้างช้าเลยนะก็โอเคงั้นขอคาราเต้มนุษย์เงือกโอเคอุ้ยดึงธงไม่ได้อีกแล้วนะก็โอ้โหก็มันดึงยากขนาดนั้นเลยว่าสำหรับตัวละครนี้นะก็หรือว่าผมอาจจะเล่นยังไม่เข้ามือก็ได้นะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวรอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนโอกาสแก้มือกลับมาแล้วนะก็ไหนไหนลองดูดิไหนบอกว่าตีพวกกินผลปีศาจแรงขึ้นอ่ะขอลองกับรุจิหน่อยครับอู้เอารุจิแม่งหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ผมว่าเราไปช่วยเพื่อนดึงธงดีกว่าเนาะเพราะรู้สึกว่าเกมชักจะเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับขอดึงธงตรงนี้เลยก็แล้วกันเนาะโอเค จังหวะนี้ให้ซันจิเขาช่วยเนียนดึงธงด้วยนะครับอุ้ยอมตะ3ฮิตช่วยสุดชีวิตแล้วนะครับโอเคงั้นขอคาราเต้มนุษย์เงือกผลักเขาออกไปก่อนเลยดีกว่านะครับแล้วก็จับธงใหม่อุ้ยอุ้ย10 วิเดี๋ยวขอดึงก่อนอย่าเพิ่งหวดอย่าเพิ่งหวดพี่ใจเย็นก่อนพี่ชายโอ้โหจังหวะนี้ผมว่าเราน่าจะดึงได้แค่นี้แหละโอเคให้จาบาไปดึงธงนั้นโอ้โหยังจะซัดปิวมาอีกโอเคให้จาบาดึงไปนะครับผมว่าน่าจะทันอยู่ละมั้งเขาอาจจะยังไม่ชนะ5ธงไปนะครับผมว่าเรารอ skill 2เราก่อนดีกว่าไม่มันชาร์จเรียบร้อยโอ้ยดีนะก็มันไม่ได้ชาร์จสุดถ้าชาร์จสุดนี่บอกได้ว่ามีหายแน่นอนเนาะโอเคจังหวะนี้ขอมุดดินหนีก่อนเลยดีกว่านะครับผมไอ้ปลานักสู้ไม่อย่างน่ารำคาญเลยทำไมถึงทำแบบนี้วะโอเคจังหวะนี้ผมว่าเราน่าจะแพ้หรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะครับเอ้า สุดยอดทุกคนเย้ยมันดันมาขึ้นจากดินตอนที่ไคโดพ่นไฟพอดีนะครับเมื่อกี้นึกว่าจะรอดแล้วเนาะแต่ว่าตานี้ก็น่าจะจบไปที่5ธงนะครับโอเคสำหรับผมแล้วผมน่าจะยังเล่นไม่เข้ามือมั้งหรือว่าใครที่เล่นเก่งเล่นดีกว่านี้ผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล่นยากไปหน่อยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ตาที่2ตาต่อไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเสียงระฆังตาที่2ก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับด่านที่2ก็เป็นด่านมนุษย์เงือกเลยเนาะก็ตาม step เดิมเลยทุกคนไม่ให้ดูตัวละครนะครับเพราะเน็ตค่อนข้างแย่เลยแหละแต่ว่าจังหวะนี้ผมก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วเนาะเพราะตอนนี้ชักจะกลายเป็น chill guy เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับตานี้ก็ผมว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมว่าน่าจะไปพอเนียนได้อยู่เนาะเพราะตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะไม่เน้นกันธงอะไรมากนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอุ้ยพูดเพิ่งจบเอาเลยเหรอยังไม่ได้พักเลยนะครับโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอไปธงศัตรูก่อนเลยดีกว่านะครับผม สำหรับตานี้ผมคิดว่าน่าจะไปเล็งธงหน้าบ้านอุ้ยซันจิเอ้ยแฟรงกี้แม่งแหวนไปอย่างนั้นได้ด้วยเหรอว่าเพิ่งรู้นะครับโอเคจังหวะนี้เขาน่าจะโดนกระทืบเอ้าแล้วไม่มีใครเอาธงกลางแบบนี้เราก็ชิวเลยดิไอ้น้องบอกเลยว่ากลายเป็น chill guy เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคได้ธงกลางมาเลยอู้ไอ้นี่ปาดโอ้โหลด damage ไปแต่ว่าเอาดิดึงธงได้หรือเปล่าไอ้น้องเอ้ยเอาจริงๆไหมผมคิดว่าทำให้มันเป็นสายโล่ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับไอ้เจ้าตัวละครนี้เนาะเพราะดูดิถ้าเราแบบมุดดินอยู่อย่างเงี้ยศัตรูก็ดึงธงไม่ได้นะครับผมว่ามันก็น่าจะพอยื้อศัตรูได้อยู่เนาะแล้วจังหวะนี้ขอติดสั่นไปก่อนนี่น่ารำคาญชิบหายเลยนะครับโอเคติดสั่นไปเรียบร้อยแล้วผมว่าเราไปดึงธงไหนศัตรูดีเอ้าธงศัตรูเราก็ดึงกันเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่ธงหน้าบ้านของเขาเนาะเอาแล้วจังหวะนี้ดึงธงแบบนี้ขอคาราเต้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 โอเคเรียบร้อยนะเราล้มไปเรียบร้อยแล้วผมว่าเรายื้อๆอยู่ตรงนี้จะดีกว่านะเราแต่ว่าเราก็ยังสู้ยากอยู่เหมือนเดิมนะเราให้คิดรอเอ้ยให้รอเขาสู้ไปดีกว่าเนาะโอ้โหแล้วโดน โอเด้งปาดมาหายเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคโอกาสแก้มือของเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าธงของเราโดนนำไปเรียบร้อยแล้วเนาะผมว่าเราไปที่โอ้ยโอเด้งมันไหวพริบทันเหรอกลับไปกันธงอ๋อกลับไปกินเลือดเฉยๆนะเราเอ้ยกลับไปกินเนื้อเฉยโอเคงั้นเดี๋ยวขอลงมาอู้แล้วไอ้นี่แม่งรู้ทันว่ะเอ้ยพี่เกอ่านแม่งอ่านเกมออกว่ะโอเคแล้วจังหวะนี้แฟรงกี้เราแวนไปเรียบร้อยจะเอาใครน้องพี่มุดดินเลยเฮ้ยลังเลงั้นเดี๋ยวผมไปดึงธงหน้าบ้านศัตรูเลยก็ได้นะเราพวกเอ้ยแรลี่น่าจะเห็นอยู่นะเราโอเคเขากันธงเรียบร้อยแล้วเนาะก็ผมว่าเราน่าจะตีแรลี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับโอเคขอถอยมาก่อนแล้วขอปุ๊บดอทหรือเปล่า โอเค dodge ไหมโอเค dodge เรียบร้อยแล้วก็ขอขึ้นเลยนะครับโอเค ติดสั่นไปหรือเปล่าโอเค ติดสั่นไปแล้วผมก็ดึงธงเลยก็แล้วกันนะครับคือผมว่าถ้าเราจะไปฆ่าเขาเนี่ยผมว่าเราฆ่าเขาไม่ตายแน่นอนนะครับผมเน้นทำให้ติดสั่นแล้วก็มาดึงธงจะดีกว่าเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้เขาบูตติดผมไม่อยากจะสู้ด้วยเท่าไหร่นะก็ขอมุดดินเล่นลด damage สักหน่อยดีกว่าเนาะโอเคปุ๊บมุดดินอ้าว ทำอะไรหนุ่มปุ๊บปุ๊บแล้วลุกขึ้นมาปุ๊บคาราเต้โอ้โหเหมือนจะแรงทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอลงมาที่ธงล่างแล้วก็ดึงธงกันก่อนเลยดีกว่าเนาะปุ๊บ แล้วแรรี่เขาก็ดึงธงคืนน่าจะวัฏจักรวน loop ทุกคนน่าจะอยู่แค่นี้นะเราน่าจะเล่นอยู่แค่กับแรรี่ตัวนี้เนาะเอ้ยแต่ว่าจังหวะนี้พี่แบร์มาว่ะเฮ้ยพี่แกจะตบเรากลับบ้านแล้วว่างั้นขอคาราเต้โอ้โหเขาได้ perfect dodge หรือเปล่าโอเคเหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าโอเคขอมุดออกมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วจังหวะนี้มุดหนีเลยแล้วผมก็มาโผล่ตรงนี้ปุ๊บดึงธงสักหน่อยนะก็ให้แรรี่เขาตามมาโอ้โหว่าแล้วเจ้ากรรมนายเวรแม่งตามดียิบหายนะครับโอเคไม่อะไรงั้นผมว่าเราก็สู้เขาเลยก็ได้ทุกคนคือแบบมันเหลือแค่10วิเองนะเราขอยื้ออยู่ตรงนี้เลยดีกว่าเนาะเนี่ยคือตัวละครมันไม่ได้ผมสำหรับผมแล้วดูดิขนาดมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้ไฮไลท์ฆ่าใครสักคนเลยนะเราคือค่อนข้างแย่เลยแหละและคลิปนี้จะเอาไฮไลท์มาจากไหนวะโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ตาที่3กันดีกว่านะครับว่าจะมีไฮไลท์ได้ฆ่าใครสักคนไหมเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาที่3ก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นด่านเดดโรซ่าเลยเนาะเฮ้ยไหนบอกว่าไม่ชอบด่านนี้ทำไมเอามาบ่อยจังเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเกมเริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าตานี้ผมน่าจะลองมุดดินไปหน้าธงบ้านศัตรูเลยทุกคนเอาดิอยากวัดอยู่เหมือนกันนะก็ไหนขอลอง step ดั้งเดิมหน่อยได้แบบ step แบบไร้ความคิดไปเลยนะเราโอ้โหต้องเป็นเอสยามากันอยู่นะครับงั้นไม่เป็นไรขอลุกขึ้นมาแล้วคาราเต้ใส่โอ้โหแรงอยู่ทุกคนประมาณเกือบครึ่งหลอดเลยนะแต่ว่าจังหวะนี้ผมว่าถอยจะดีกว่านะถ้าเขา warp มาตบหัวทีนึงโอ้โหแม่ง warp มาตบหัวเราจริงด้วยนะเขาขอเล็งยามาแล้วขอขึ้นเลยก็แล้วกันนะติดสั่นไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ผมว่าเราอย่าไปยุ่งดีกว่านะครับผมว่าเรามาดึงธงด้านที่ของเราดีกว่านะครับดึงธงเสร็จแล้วเราก็จะรี skill 2พอดีแล้วเราค่อยหนีดีกว่านะครับผมโอเคปุ๊บดึงได้เรียบร้อยแล้วขอ dodge ออกมาก่อนดีกว่าโอเคได้ perfect dodge อย่างนี้ก็สวยนะทุกคนจะได้หนีรอดได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคขอแวะสักหน่อยนะโอเคแล้วก็ไปดึงธงข้างศัตรูเลยดีกว่านะครับผมกลัวอู้ไอปลานักสู้นี่อีกแล้วโอเคงั้นขอดึงธงตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมปุ๊บ ตอนนี้ธงของเราก็นำศัตรูไปเรียบร้อยแล้วทุกคนผมว่าเราไป skill ใส่ใครให้เขาติดสถานะดีนะก็คือเอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งโอ้โหอยากเล็งใส่เอสแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนขอใส่ วันเชื่อและโอเด้งก่อนเลยดีกว่านะเข้าแล้วเราก็มาดึงธงแบบชิวๆตรงนี้ดีกว่าเนาะปุ๊บแล้วก็ผมว่าเนี่ยแหละทุกคนถ้าเป็น map เล็กๆแบบเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างเล่นยากนะทุกคนแบบว่ามันจะเนียนยากนะครับสำหรับตัวละครมันเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะเก่งจริงๆน่าจะเป็นการเนียนซะมากกว่านะครับโอเค จังหวะนี้ศัตรูไม่อยู่โอเค แต่ว่าเป็นซันจิไปเรียบร้อยแล้วผมว่าเรามาลุกตรงนี้ดีไหมเอ่ยปุ๊บแล้วขอดูหน่อยได้มีใครให้เขาฆ่าหรือเปล่าโอเค ไม่น่าจะมีใครให้เราฆ่านะอ๋อโอเด้งโอเคขอยิงยิงโอ้โหไม่ได้ไฮไลท์อีกแล้วทุกคนน่าจะไม่ได้ฆ่าโอเด้งตัวนี้นะครับโอเค แล้วจังหวะนี้ผมไปไหนดีเอ่ยไปดึงธงหน้าบ้านศัตรูโอ้ยไม่มาคบกันขนาดนี้ไม่อยากจะไปเท่าไหร่นะเราก็ขอคาราเต้เลยก็แล้วกันนะโอ้โหเอาดิต่างคนต่างติดสถานะยืนมองหน้ากันตรงนี้แหละอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเดี๋ยวเขากำลังเล่นโอ้โหแม่งปาดแม่งโคตรแรงเลยนะก็อุตส่าห์เขาเมื่อกี้เขากำลังยืนมองหน้ากันเลยเนาะโอเคงั้นไม่เป็นไรนะก็งั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเค ทุกคนโอกาสแก้มือของเรากลับมาแล้วนะครับผมตัวตอนนี้ธงของเราก็ยังนำศัตรูอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคงั้นขอมุดดินมาก่อนเลยดีกว่าเนาะเหมือนว่าตรงนั้นจะเป็นแชงที่กำลังดึงธงบ้านเราอยู่นะครับโอเค จังหวะนี้เอาหรือเปล่าพี่ชายงั้นขอมุดขึ้นมาแล้วโอ้ฟาดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอู้โดนจาบาขย่ำหัวจริงๆด้วยนะครับโอเค จังหวะนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่เลยงั้นขอคาราเต้ขี้โคตรอุ้ยแล้วแม่งได้ perfect dodge เราก็เอา perfect dodge เหมือนกันแล้วว่าเอาดิไอ้น้องมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงให้เขาล้มแล้วก็ถอยดีกว่าทุกคนเพราะผมว่าแล้วน่าจะสู้ตัวละครอย่างจาบาไม่ได้นะครับโอเคแล้วจังหวะนี้เขาโดนปานักสู้ขย้ำคอไปเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยเพิ่งจะเห็นประโยชน์ก็ตอนนี้แหละโอเคแล้วจังหวะนี้ขอดึงธงได้พอดีเรียบร้อยเลยนะครับโอเคขอยื้อปุ๊บผมว่าเรายื้อตรงนี้ก็ได้ทุกคนแปลว่าไม่ให้ โอเด้งเขาดึงธงนะครับเพราะถ้าเขาได้ดึงธงขึ้นมาเนี่ยอาจจะซวยต่อเราเองนะเราขอลุกขึ้นมาอุ้ยอุ้ยแล้วแม่งโดดกลางอากาศชิบหายแล้วทุกคนแม่งยืนแอคเลยโอเค ผมว่าจังหวะนี้น่าจะโดนชิงสมบัติไปเรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวเราขัดได้อยู่ขัดทันอยู่ทุกคนขัดทันอยู่โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับตานี้ก็จบไปที่5ธงเลยเนาะอุ้ยแต่ว่าเอาจริงเอาจริงดิแม่งไม่มีไฮไลท์ได้ฆ่าสักตัวเลยนะครับแต่ว่าตานี้เราก็ได้ MVP ไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครอย่าง S-ชาร์คนะครับก็ยังว่าทุกคนสำหรับผมแล้วมัน <coughs> ผมว่ามันตัวละครมัน เฉยๆมากเลยนะครับสำหรับใครที่ไปลองเล่นดูทุกคนคิดว่ายังไงนะครับสำหรับตัวละครอย่าง S-ชาร์คตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับบางทีผมอาจจะเล่นไม่เป็นทำให้ตัวละครมันดูกระจอกไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับก็เท่าที่ผมลองเล่นดูวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปจนมาถึงตรงนี้นะครับถ้าวันนี้ทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ยพูดไปแล้วนี่หว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย